อันนี้พระรอดหลวงและยอดขุนพล พระเปิม อันนี้พระรอดหลวง ซึ่งมีสองพิมพ์ มีพิมพ์ชะลูดกับพิมพ์แป้นหน่อย พระเปิมจากประสบการณ์แล้วมีจากครูบาอาจารย์ท่านว่าเป็นพระเปิมของกรุวัดดอนแก้ว ถ้าพระเปิมกรุวัดดอนแก้ว แสดงว่าพระชุดนี้ก็คือต้องวัดดอนแก้วหมดทั้งชุด เนี่ยโดยเฉพาะเจ้าพิธีเนี่ย เท่าที่ผมล้างมา ถ้ามีองค์นี้ก็ต้องมีหงายหน้าขึ้นมา หงายหน้าขึ้นมาบนไหบนปากไห อันนี้พระรอดหลวง อันนี้พระรอด ใบมะขาม พระรอดพิมพ์ใหญ่ และนี่เป็นพระรอดหลวงบางส่วน แต่ ถ้าขอแบ่งได้ก็จะให้แค่พระรอดหลวงนะครับ พระรอดเล็ก พระรอดใบมะขามเนี่ยขอเก็บไว้ก่อนนะครับผม เนี่ยพระยอดขุนพล